สุสีมะเนี่ยมาบวชกับพระเจ้าเนี่ย นะปลอมเข้ามาบวช อยากจะได้อิทธิปาฏิหาริย์นะใช่ไหม พระเจ้ารู้แล้วไอ้นี่ปลอมเข้ามาบวชเนี่ยนะ พระเจ้าก็เลย ถามสุสีมะเป็นไงตาเป็นยังไงรูปเป็นยังไง ไล่ไปถึงผัสสะเวทนาไล่สายปฏิจจสมุปบาท สุสีมะเริ่มเข้าใจ เข้าใจไปเรื่อยๆเลยถาม พอผลที่สุดสุสีมะเริ่มบรรลุธรรมก็ถามสุสีมะอยากได้อิทธิปาฏิหาริย์ไหมไม่อยากได้พระเจ้าค่ะ <laughs> หมดราคาไปเลย อิทธิปาฏิหาริย์ทั้งหมดอันนั้นเนี่ยเป็นของปุถุชน ยังไม่พ้นนรก นี่ต้องให้ชัดนะ ไม่งั้นเราจะวิ่งหาปาฏิหาริย์โอ้โหตื่นเต้นกับเรื่องปาฏิหาริย์ไปตื่นเต้นเรื่องของวิชาที่ไม่พ้นนรกอ่าจริงป่ะ อ่า เวลาตาย อิทธิปาฏิหาริย์ตรงนั้นช่วยโยมได้ไหม ไม่ได้ นะ ตายไปพร้อมกับร่างกายนะหมดจบเลย นะไปแล้วไปอบายต่ออีก เสร็จเลยทีนี้อ่า พระเจ้าถึงบอกท่านอึดอัดขยักขยงเกลียดชัง ใช่ไหมถ้าเราไม่รู้เหตุผลก็เออท่านอึดอัดขยักขยง ทำไม แล้วพระเจ้าเปรียบเนี่ย คุณธรรมพวกนี้ เหมือนน้ำสองสามหยด ของพระองค์เนี่ยเหมือนน้ำในมหาสมุทรโอ้โหคนละเรื่องเลย โสดาบันนี่มันพ้นนรก มีอันตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า อันนี้ได้ปาฏิหาริย์ทั้งหมด ในโลกแบบปุถุชนเนี่ย ยังไปนรกอยู่ดีอบายทุกขติวินิบาต โอ้โหมันแย่กว่าน้ำสองสามหยดอีกนะ <laughs> ใช่ไหม เออมันไม่มีราคา แต่ปุถุชนเนี่ยมองไม่ค่อยออก